เป็นน้ำปั๊มชักด้านน้ำเข้า ด้านน้ำเข้าเนี่ยก่อนที่เราจะใส่ท่อ PVC อ่ะถ้าอันนี้เป็นท่อ PVC แล้วมีเกลียวนะคะ อันนี้สมมุตินะคะ เป็นตัวอย่างถ้ามีเกลียว เราต้องเอาผ้าพันเทปแบบพันตัวนี้ พันให้แน่นเพื่อขันเข้ากับเกลียวตัวนี้ ไม่ให้ท่อไปชนยางหน้าแปลนตัวนี้ ถ้าท่อชนยางหน้าแปลนตัวนี้จะทำให้มีการรั่วน้ำและน้ำไม่เต็มท่อ ตัวนี้จะมียางหน้าแปลนก็คือตัวนี้ ตัวนี้ ขณะที่เราขันท่อตัวนี้เข้าเกลียวอ่ะ เราต้องพันให้แน่นเพื่อไม่ให้ปลายท่อมาชนยางตัวนี้นะคะ แล้วก็สำหรับปั๊มเนี่ยมันจะมีส่วนหัวบนกับหัวล่าง เมื่อเรายกหัวบนออกแล้วเราจะเจอแผ่นลิ้น แบบนี้ เราจะเจอแผ่นลิ้นแบบนี้ ถ้าหากแผ่นลิ้นตัวเนี้ยสันกลางตัวเนี้ย มันจะกั้นสันกลางของหัว คือสันกลางตัวนี้ สันกลางตัวนี้ ถ้าสันกลางตัวนี้บิดอย่างนี้แม้แต่นิดนึงนะคะ บิดอย่างนี้แม้แต่นิดนึง ซึ่งเกิดขึ้นได้ในกรณีที่ ตอนสตาร์ทแล้วแรงดันน้ำมาก แรงดันน้ำสูง อาจจะทำให้ผลักให้ปะเก็นสันกลางอ่ะหนีจากศูนย์ได้ ถ้าปะเก็นสันกลางตัวนี้หนีศูนย์จะทำให้น้ำไม่แรงและน้ำไม่เต็มท่อ และปะเก็นสันกลางจะมี2ด้าน ด้านบนจะอยู่สันกลางด้านนี้ ส่วนด้านล่าง สันกลางจะอยู่ด้านนี้ ก็คือจะใช้กับตัวนี้เป็นสันกลางด้านล่าง ถ้าปะเก็นตัวนี้หนี น้ำก็จะไม่เต็มท่อเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องเช็คถอดหัวและเช็คปะเก็นสันกลางทั้งสองด้าน แล้วก็วางประกบลงไปใหม่ วางประกบลงไปใหม่เพื่อไม่ให้มันหนี ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ให้มันลงร่องนี้ ประกบใหม่เพื่อแล้วก็วางหัวลงไม่ให้สันกลางหนี แล้วก็กรณีที่น้ำไม่แรงเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าสปริงขาด หรือว่ายางลิ้นวาล์วสี่เหลี่ยมเนี่ยฉีกขาด ซึ่งการจะเช็คก็ต้องถอดหัวออก แล้วก็เอาแผ่นลิ้นเนี่ยขึ้นมาดูว่าสปริงเนี่ยยังอยู่โอเคดีไหมยางลิ้นไม่ฉีกขาด ยางลิ้นต้องไม่ฉีกขาดทุกตัว ถ้ายางลิ้นฉีกขาดจะทำให้น้ำไม่แรง 3 ข้อที่จะต้องไปตรวจสอบกรณีที่น้ำไม่แรง